ครับอันนี้ก็เป็นพวกทองนะของที่เขาเจ็บไว้ <c oughs> <c oughs> การคิดันาจองคนเก่าาคันดิป็น้โค้งจะบอกว่าเ้นหลักแต่ละอั่นจากนี้ไปถ้ามันเป็นอีกต้นหั <laughs> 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 and there, look, it is a funeral mask. Uh -huh. And you will ask, will ask so. Mm. When one important governor passed away, mm. they used funeral mass, the injection. Mm. And they put on, they was in the horizontal way, mm -hmm. and they put on the face those mm -hmm. pieces. Mm. What is this it's it? That's right. That's why very much. Because what's good on this one? Remember, people that pass away that were governed no were not normal people. They were half human, half god. So ah, represent power. okay. What is chimu? Chimu is the name of the society. เป็นชื่อชื่อกลุ่ไรอิงก์อะชิมูดีเวล็อกบิฟอร์ทูอินก์อะชิมูดีเวา็อกว่าชิมูเนี่ยเจริญไปสู่อินามันเป็นกลุ่มชนที่อยู่ในอินคาเหมือนกันบิฟอร์ทูอินก์อาจจะเวิร์มมอร์ออฟเอรีส์ทัศน์โอ้โหจีมูชินชาลีมากมันมีหลายกลุ่มเผ่าพันธุ์ใช่ครับเผ่าพันธุ์มันมากกว่าคืออินคาเนี่ยตอนที่เขารวมเป็นอาณาจักรจะเรียกอินคา แต่ถ้าก่อนหน้านั้นแต่ละชนเผ่าเหมือนละกอนหลับทำไมชิมูอันนี้เผ่าชิมู Where the best the best metal m a k e r of Peru g okay l the best metal makers they travel to Cusco to make metal pieces บอกว่างานช่างของที่โล่งานสมบูรณ์มากแล้วไอ้กลุ่มนี้ทำโลหะเก่งแล้วงานถือมือนะเขากลุ่มนี้จะรับการยกย่องในกลุ่มผมว่าจะเลยเพราะะฉนนนั้ตอ This <laughs> is the reason that Chimu and Inca have a deal. Huh. Chimu made all the world peace for Incas and uh -huh, Inca yeah. respects the area. Chimu, uh -huh. they were a chief. When the Spanish people arrived, they came from Colombia. Uh -huh, yeah. They were running the horse, raising the horse, and uh -huh. they found Chimu's people. Ah. But Chimu's people, Chimu's local chief, we're wearing no green, We're on the top with soldiers, and Spanish people catch uh, me. The Spanish believe that this person was the most important person of the society, but you know, people explain that no. They have a deal with England, but people that also in the area, but they were the best in the uh, country. Okay. And then Spanish people, they deal with you, who were not happy with England. Remember, how many <laughs> Spanish people are right here? ีรอธิบายความงยกว่าตอนสเปนเข้ามาเนี่ยตเ่ยตัวช่วยเหลือสเปนเยอะที่ดูนะที่ทางมีจำนวนประชากรเทาไห ไว้เงมันเข้าร่วมกับสเปนหมดมันก็เลยสามารถเกิดมีกำลังคนในาการยกมาลบก,กับตัวของนาาอ่าจะอินภาได้ ก็ S <S คือชีมูเนี่ยเพราะว่าชีมูเนี่ยนะสมัยก่อนเขาได้รับสิทธิพิเศษเป็นเอกลักษณ์เรื่องอมือเล่นเขากงานเปนมือเลงานช่างเนี่ยที่มันเก่งที่สุดสมัยก่อนเขาบอกว่าเวลาซ่อมโลหะเอาไอ้ชีมูไหมพวกชีมูมีความรู้เนี่ยอย่างนี้หรอครับเมื่อแ <ๆ S 1> ต่ว,ว่าต้องม,มาเป็นมาเป็นท่านแรงงานในเรื่องการทำโลหะอินคาเพราะนั้นพออินคามาพอตอนสเปนเข้ามาถึงเนี่ยเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าสเปนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ชีมูเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแค่เพียงกลุ่มชนหนึ่งที่ถูกอินคาเหยียบเอาไว้อะปกครองเอาไว้อะ ก็เลยชวนเอาไหมเข้าร่วมกับเราแล้วคุณจะได้เป็นเอกลากษนี่เป็นช่อสัชธิสัญญาก็เลยสามารถไปรวบรวมกําลังคนของชาวเผ่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ฮะและทีวูมีความรู้เรื่องโลหะเก่งที่สุดสามารถตีเหล็กโลหะได้อาวุธครัใช่ครับเขามีวิปพนแล้วสเปนบอกว่าสมัยก่อนเลยยกเว้นไอ้เผ่าอันนี้อยู่ในสถานะพิเศษเอาไว้เลย